วันนี้เป็นโคม dmax สองพันสิบสาม นะครับผม ลูกค้าอยากได้เป็นทรง BM แล้วก็เพิ่มโปรเจคเตอร์จะมีออสแลมหนึ่งคู่ แล้วก็ตัวเริ่มต้น สามสิบห้า วัตต์หนึ่งคู่นะครับผม คู่นี้ลูกค้าเบิกให้ผมเบิกโคมใหม่ให้เลยนะครับผม ชุดนี้ส่งไปสปปลาวนะครับ อันนี้เป็นโคมแท้ครับผม แล้วก็เรื่องโคมใหม่โคมเก่าเรื่องสภาพโคมนี้แล้วแต่ความพอใจของเราเลยครับผม ผมทำให้ได้หมด สำหรับโปรเจคเตอร์ที่ติดตั้งเพิ่มฝั่งไฟต่ำนี้เราสามารถใช้ฐานไฟเดิมเจาะรูร้อยน็อตใหม่ได้เลยนะครับ แต่ส่วนฝั่งไฟสูงนี่ผมจะถอดจานฉายอันเดิมออก แล้วก็ทำแป้นยึดขึ้นมาใหม่นะครับผม